mini dress เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้คุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ วันนี้ค่ะ งานผ้าไทยผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆนะคะ ผืนนี้นะคะจะเป็นสีชมพูคุณลูกค้าค่ะอ๋อจะเป็นสีม่วงค่ะ จะเป็นสีม่วงมะปราง ผืนนี้จะเป็นสีม่วงมะปรางค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีนะคะ สีม่วงพระเทพนะ คุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ จะเป็นสีชมพูนะ จะเป็นสีชมพูนะคะ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีชมพูกะปิ แล้วด้านบนนะคะ หัวซิ่นตีนซิ่นจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วผืนนี้ค่ะ สีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีสวยๆค่ะ รวมไปถึงนะคะ สีส้มอิฐสวยๆ ผืนนี้คุณลูกค้าคะเป็นชุดเดียว เป็นสีเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย วันนี้มี ห้า เฉดสี คุณลูกค้าคะวันนี้มี ห้า เฉดสีค่ะ สั่งตัดเป็นผ้าถุง สั่งตัดเป็นกระโปรง หรือว่าอยากตัดเป็นชุด mini dress นะคะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาความยาวชุดไม่เกิน สามสิบห้า ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า นิ้ว วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกตินะ คุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้านะวันนี้ลดพิเศษสุดๆเลย ลดพิเศษสุดๆเลยเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ งานผ้าไทยสวยๆ วันนี้งานผ้าฝ้ายกัดลาย งานผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆ คุณลูกค้าชอบผืนไหนคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ราคาค่าผ้าสองหลา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆ แบบนี้ซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้น รีดง่ายใส่สบายมากๆด้วยนะคะอันนี้คือใส่มาแล้วนะคะ สิบ ครั้งค่ะ คุณลูกค้าขาใส่มาแล้ว สิบ ครั้งซักเครื่องอย่างเดียวเลยนะ ซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตก รีดง่ายใส่สบายมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลย เรามีให้เลือกให้ชมวันนี้ทั้งหมด ห้า ลาย ห้า สีค่ะ ห้า ลาย ห้า สีวันนี้คุณพี่จ๋าสีม่วงมะปรางค่ะ ผืนนี้สีม่วงมะปรางนะคะ มัดหมี่นะคะ คุณลูกค้าขากัดลายสวยๆเห็นไหมกัดลายมัดหมี่สวยๆคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆวันนี้สีม่วงมะปรางผืนนี้ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงค่ะ ผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงเรียกว่าสีม่วงพระเทพ เรียกว่าสีม่วงพระเทพ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะให้ทางร้านตัดเป็นชุด mini dress หรือว่าอยากตัดเป็นกระโปรง หรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ถ้าชอบสีชมพูเลือกผืนนี้เลยค่ะ ถ้าชอบสีชมพูเลือกผืนนี้ได้เลยนะคะ ตรงกลางจะเป็นสีชมพูกะปิ หัวซิ่นตีนซิ่นจะเป็นสีชมพูบานเย็น คุณลูกค้าจ๋าค่าผ้าราคาผืนนี้ราคา ห้า ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าให้ทางร้านตัดให้ด้วย แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ ขอแนะนำให้เลย ผืนนี้จะเป็นสีฟ้าราชินี ผืนนี้จะเป็นสีฟ้าราชินีค่ะ ซึ่งนำมาตัดเป็นชุดแล้วสวยน่ารักมากๆนะคะ เนื้อผ้าดีค่ะ ใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ สองหลาห้าร้อยเก้าสิบ บาท สองหลาห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร สามารถนำไปตัดผ้าถุง สามารถนำไปตัดกระโปรง หรือคุณลูกค้าจะนำไปตัดกางเกง หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะไปตัดเป็นชุด minidress เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ สวยถูกใจแน่นอน อันนี้ผ้านะคะที่นุ่มใส่ นุ่มก็ใช้ผ้าแค่สองหลานี่แหละ นำไปตัดเป็นชุด minidress น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ชุด minidresses ก็คือความยาวของชุดจะอยู่เหนือระดับหัวเข่านะคะ ความยาวนะคะที่นุ่มตัดนะให้คุณลูกค้า ความยาว สามสิบสาม ความยาว สามสิบห้า ประมาณนี้ คุณลูกค้าค่ะ ความยาวแขนนะคะ ไม่เกิน แปดจุดห้า นิ้ว ตัดเป็นแบบแขนสั้นยกไหล่จับจีบขึ้นมานิดนึง เพิ่มความน่ารักนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยค่ะ อันนี้เราจะตัดเป็นคอปาดแต่ปาดไม่กว้างนะ คุณลูกค้าค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณลูกค้ารอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ สะโพกเหรอ สะโพกนุ่มใส่ นุ่มเหรอ นุ่มใส่สะโพก สี่สิบ นะคะ รอบ รอบอกใช่ไหม ถ้าสมมติว่า สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ ใช่ไหม นุ่มอ่ะเอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ ใช่ไหม สะโพกไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วตัดได้ ตัดได้เลยค่ะ แล้วก็นี่แหละความยาวแขนก็ประมาณ แปดจุดห้า นิ้ว ความยาวชุดนะคะ ประมาณ สามสิบห้า นิ้วไม่เกินนี้ สามารถตัดได้เลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย เรามาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดกันค่ะคุณพี่คะ อันนี้ผ้าเป็นผืน อันนี้ผ้าที่ตัดเย็บแล้ว ใช้แล้วซักเครื่องแล้ว คุณลูกค้าขาแล้วก็รีดนะคะ ใช้มาแล้ว สิบ ครั้ง สิบ รอบ ใส่แล้ว สิบ ครั้ง สิบ รอบ คุณลูกค้าดูความสวยก่อน ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ งานผ้าไทยกัดลาย ผ้าฝ้ายกัดลาย เป็นอีกหนึ่งผ้าไทยที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยขอแนะนำเลย เนื้อผ้านุ่ม ผิวใส่สบายไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มชอบเกี่ยวกับการดูแลรักษามากๆ คือดูแลรักษาง่าย ซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าเลือกสวมเลือกใส่ผ้ารุ่นนี้ได้เลย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่สั่งซื้อไปแล้ว รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าที่สั่งตัดเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทย คุณลูกค้าคะ อยากตัดเป็นชุดเดรสนะคะ อยากตัดเป็นเสื้อ อยากตัดเป็นผ้าถุง แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รวมไปถึงอย่าลืมนะคะ นำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ตอนนี้ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราสามารถรับดูรับชมผ่านทางสมาร์ททีวีนะคะ ที่บ้านได้แล้วนะคุณพี่จ๊ะ สมาร์ททีวี คอมพิวเตอร์นะ คุณลูกค้าคะแท็บเล็ตนะ คุณลูกค้าสามารถเปิดดูเปิดชมได้เลยนะคะ นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือแล้วใช่ไหม วันนี้ค่ะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ รับดูรับชมผ่านทางสมาร์ททีวีได้แบบสบายใจแบบจุใจเลย จอใหญ่ๆเต็มจัมโบ้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถเลือกดูเลือกช็อปได้เลย คุณลูกค้าชอบผ้านะคะ สีไหนอย่างไรคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลย ผืนนี้สองหลาห้า ร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงวันนี้นะคะ เรามีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วย เรามีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย วันนี้นะคะเราก็จะมีนะคะกระเป๋านะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยคุณลูกค้าคะแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าสตางค์ได้เลย สามารถใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าสตางค์ได้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แต่กระเป๋ารุ่นนี้นุ่มขออนุญาตเลือกให้นะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านุ่มซื้อมานะคะ สั่งซื้อมาคะลายกัน แต่รับรองสวยแล้วก็น่ารักค่ะ แถมให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อสั่งตัดนะคะ ชุดไทยสวยๆในวันนี้คุณลูกค้าขาสั่งตัดผ้าถุง สั่งตัดผ้าถุง สั่งตัดชุดเดรสคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ถ้าผ้าผืนนี้ตัดผ้าถุงได้ ถ้าผ้าผืนนี้ตัดกระโปรงได้ค่ะ หรือว่าจะตัดเป็นชุด minidress เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็สวยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจผืนนี้สีส้มอิฐนะ ผืนนี้สีส้มอิฐค่ะ คุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้เลยนะ หรือว่าคุณลูกค้าจะรับเป็นสีฟ้าดีคะ สีฟ้าก็สวยเนาะใส่ไว้ใส่งานแต่งไว้ใส่งานบวช งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวก็จะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงนี้เข้าพรรษาใช่ไหมเราก็สวมใส่นะคะ ชุดไทยสวยๆ ใส่ผ้าถุงสวยๆ เข้าวัดทำบุญคุณพี่คะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผืนนี้สีฟ้าค่ะ งานผ้าไทยกัดลายสวยๆ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้ากดไลค์หรือยัง กดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้านะคะ จะได้รับกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้ เพิ่มเติมไปอีกหนึ่งใบด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ ถ้าชอบสนใจผ้าไทย คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยได้เลย คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆ รวมไปถึงของฝากสุดพรีเมียมด้วยนะคะ ผืนนี้สีชมพูค่ะ ผืนนี้สีชมพู ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะผ้าเฉพาะผืนผ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อไปตัดเย็บเองได้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้าให้ทางร้านตัดให้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัดเป็นผ้าถุงค่ะ ตัดเป็นกระโปรงค่ะ หรือว่าอยากตัดเป็นชุด minidress น่ารักน่ารักแบบนี้ตามรายละเอียดตามรายละเอียดไซส์ที่นุ่มบอกนะคะ เบื้องต้นเลยนะคะ แต่สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะแต่สามารถโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ อยากเลือกอยากชมผ้าเพิ่มเติมคุณพี่คะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย หรือว่าจะชอบเป็นสีม่วงคะผืนนี้สีม่วงสีม่วงพระเทพค่ะผืนนี้สีม่วงสีม่วงพระเทพค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย อยากตัดผ้าถุงไหม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะพี่ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าจะเลือกชมเลือกช็อปเป็นสีม่วงมะปรางดีคะ ผืนนี้สีม่วงมะปราง ผืนนี้สีม่วงมะปรางจะเป็นม่วงอมชมพู จะเป็นสีม่วงมะปรางนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจอยากสั่งตัดเป็นผ้าถุงคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่ คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงที่คุณลูกค้าเคยใส่ได้เลย ความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นงานผ้าไทยกัดลายสวยๆนะคะ ที่ทางร้านของเราคัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีเลย คุณลูกค้าได้ใช้แล้วติดใจแน่นอน คุณลูกค้าได้ใช้แล้วติดใจแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าจะรับนะคะ เป็นเฉดสีไหนเลือกได้เลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีม่วงมะปราง ผืนนี้จะเป็นสีม่วงมะปรางค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีม่วงพระเทพนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นเฉดสีชมพู คุณลูกค้านะคะ เลือกตามเฉดตามนี้ได้เลยนะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะเลือกรับเป็นสีฟ้าราชินีก็สวยค่ะ สีฟ้าราชินีสวยสดใสมากๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีคุณลูกค้าคะผืนนี้สีส้มอิฐนะคะ ก็จะเป็นนะคะเซตเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย เลือกชมเลือกช็อปผ้าแล้ว อย่าลืมสั่งตัดด้วยนะ นุ่มหรอนุ่มใส่รอบอกสามสิบหกค่ะ เอวนะคะ สามสิบ สะโพก สี่สิบ ค่ะ ความยาวชุดอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วค่ะ ตรงไหล่ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว แล้วรอบรักแร้ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ เพราะว่านุ่มเป็นคนต้นแขนใหญ่เนาะ แล้วก็เวลาใส่ชุดแบบนี้เห็นไหม ของเรานะคะขนมเอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ นุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่เนาะเนี่ย เห็นไหมตัดออกมาแล้วก็ดูแบบทรงสอบสวยงามนะคะ ดูแบบเป็นทรง soft ๆน่ารักด้วยใช่ไหมคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย ถ้าคุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยกัดลาย ถ้าคุณลูกค้าได้ใช้ ถ้าคุณลูกค้าได้ใส่ติดใจแน่นอน และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มยังมีมากมายอีกหลากหลายเฉดสีนะคะ แล้วก็ชุดเดรสมีอีกหลากหลายคอลเลกชันด้วยนะคะ อยากให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันด้วยแล้วกันเนาะ ขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะ เบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ ตัดเป็นชุดนะคะ ทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดา ทรงไทยจิตรลดาคอจะปีนขึ้นมาแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ อยากได้เฉดสีไหนบอกนะ อันนี้เป็นเฉดสีเหลือง อันนี้จะเป็นสีขาวใช่ไหม คุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหน คุณลูกค้าบอกได้เลย ทางร้านของเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าเป็นชุดราคาเท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัดเป็นชุดนะคะ ทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดา สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หน้าร้านอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด แวะมาดูแวะมาช็อปที่หน้าร้าน หรือว่านะคะ คุณลูกค้าจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ ทักเข้ามาโทรเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รีวิว ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ ทุกท่านเลยนะคะ